วันนี้เราพาสาวๆมาชมสวนดอกไม้ลุงเวทนะครับที่จังหวัดตรังครับ อันดับแรกเรามาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกันก่อนเลยนะครับสาวๆ คิงคองยักษ์ก็มีนะครับ ไม่เฉพาะสาวๆนะครับหนุ่มๆก็ชอบดอกไม้เช่นกันครับ เอาพายเลยสาวๆพายเลยนะครับพายเรือบนบกครับวันนี้ครับ แปลงอนุบาลดอกไม้หลากหลายชนิดครับดูครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทุ่งทานตะวันดอกไม้กำลังบานเลยนะครับทานตะวันกำลังบานสะพรั่งเลยนะครับสวยงามมากนะครับ ได้เวลามาพักผ่อนในมุมนี้เลยนะครับดูครับสวนน้ำนะครับ น้ำใสมากๆเลยนะครับ เย็นสบายนะครับอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ที่สำคัญก็มีปลาตัวใหญ่ด้วยนะครับ หวังว่าทุกท่านคงมีความสุขกับคลิปสั้นๆของ Saifuddin Channel นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ